ได้ดีค่ะ
เกลือ เกลือมีบ่
เกลือก็หมดแล้วค่ะ
จักบาท จักบาท
เอาตัวนี้ไปใส่
ตัวนี้ค่ะ เก็บเอาออกก็เอาแก่เจ้าว่าซั่น
สันในมีบ่
หมดแล้วหมดแล้ว
นอกตี
2 โลพี่ ไปหัวน้ำเขาน่ะ แม่ 2 โลใน 2 โลควร
สันในหมดแล้ว อันนี้แม่นหยังคั่นครับ
ขาลาย 1 โล จ้า
อ๋อ หั่นแล้วครับ ขาลายครับ ลายสะดุ้งไฟครับ เวียงสักหน่อยครับ ชมพูครับ ชมพูเราก็ดึกเลยครับ พูดพร่ำทำเพลงครับ ครึ่งหนึ่งจะเป็นยังไง ไปดีครับ แจ๋วๆ
ฉันทำแจ่วฮ้อน ทำแจ่วฮ้อนกินตอนแลง ฉันจะทำแจ่วฮ้อน ทำแจ่วฮ้อนกินตอนแลง เนื้อวัวละไอตัวใหญ่ๆ ถูกต้องน่องลายและสะใบายนาง ซอสหอยคอยน้ำตาลทราย ซอสเขียวไข่ขาวมะพร้าวชั่วโมง ตะไคร้ข่าใบมะกรูด น้ำเพียเหียบูด จุดไฟให้เดือด ซีอิ๊วเขียวขาวเหล้าโหลง พริกหอมแดงลงโหระพา พริกป่นคนใส่ข้าวคั่ว ซอสฟิตทิดนัวดีวัวตัวใส แจ่วขมมาชมแจ่วส้มมะนาวเท่านมหอมหอมพร้อมใบ ส่วนผักที่รักอยากบอก
มาขายโลละ
ปากอยากตอก
160 180
ลงมือคือดีแท้หนอ แจ่วขมส้มรอรีบห่อสบาย มีแอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์นะมีบ่ มีแอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์นะมีบ่ มีบ่แล้วก็มีบ่นอ มีแอลกอฮอล์บ่นออีพอ <laughs> ฉันทำแจ่วฮ้อน ทำแจ่วฮ้อนกินตอนแลง ฉันจะทำแจ่วฮ้อน ทำแจ่วฮ้อนกินตอนแลง เนื้อวัวละไอตัวใหญ่ๆ ถูกต้องน่องลายและสะใบายนาง ซอสหอยคอยน้ำตาลทราย ซอสเขียวไข่ขาวมะพร้าวชั่วโมง ตะไคร้ข่าใบมะกรูด น้ำเพียเหียบูด จุดไฟให้เดือด ซีอิ๊วเขียวขาวเหล้าโหลง พริกหอมแดงโด่งลงโหระพา พริกป่นคนใส่ข้าวคั่ว ซอสฟิตทิดนัวดีวัวตัวใส แจ่วขมมาชมแจ่วส้มมา